สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ การฟื้นฟูที่ศูนย์ของเราเป็นการฟื้นฟูแบบองค์รวมโดยทีมสหวิชาชีพค่ะ ซึ่งก็จะมีในส่วนของการประเมิน วิเคราะห์ปัญหาของผู้รับบริการ และเราจะนำปัญหาที่พบนะคะ มาวางแผนการรักษา แล้วก็กำหนดเป้าหมายในการรักษาร่วมกันค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งทีมแพทย์
จะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการเข้าตรวจประเมินและตรวจเยี่ยมอาการ
พยาบาล
การปฏิบัติงานของพยาบาลประจำศูนย์จะเริ่มตั้งแต่การซักประวัติเบื้องต้น ได้แก่ อาการสำคัญ ประวัติการผ่าตัด ประวัติการแพ้ยาและอาหาร ประเมินกิจวัตรประจำวัน และความสามารถในการช่วยเหลือตัวเองของผู้ป่วย
นักกายภาพบำบัด จะมีการตรวจประเมินความสามารถในการเคลื่อนไหวของร่างกาย การทรงตัว การทำกิจวัตรประจำวัน และการรับรู้ความเข้าใจ โดยจะใช้เครื่องมือและการรักษาทางกายภาพบำบัดในการบำบัดฟื้นฟู ผู้ช่วยนักกายภาพบำบัด เป็นการช่วยงานของนักกายภาพบำบัด ให้ดำเนินการไปอย่างรวดเร็วในการรักษาของผู้รับบริการในแต่ละวัน ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยเบื้องต้น อาทิเช่น การเคลื่อนย้ายตัว การกู้ชีพเบื้องต้น การดูแลเครื่องมือ และการเตรียมพร้อมเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ จึงจำเป็นต้องได้รับการอบรมจากวิชาชีพ เพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย นักกิจกรรมบำบัด ให้บริการตรวจประเมิน ส่งเสริม ป้องกัน บำบัด และฟื้นฟู สมรรถภาพ เพื่อให้บุคคลดำเนินชีวิตได้ตามศักยภาพ โดยการนำกิจกรรมและอุปกรณ์ที่เหมาะสม มาใช้ในการบำบัดรักษา เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับบริการอย่างมีคุณภาพ และปลอดภัยตามมาตรฐานวิชาชีพ แพทย์แผนจีน จะเน้นดูแลเรื่องการฟื้นฟูร่างกาย ด้วยการปรับสมดุลร่างกายจากภายใน หัตถการที่ใช้ในการรักษาคือการฝังเข็ม และการกระตุ้นไฟฟ้า โดยการฝังเข็มในจุดที่แตกต่างกัน จะให้ผลการรักษาที่แตกต่างกัน นักจิตวิทยา จะให้บริการในการตรวจประเมินเบื้องต้น เกี่ยวกับสุขภาพจิต การให้คำปรึกษา การวางแผนและปฏิบัติการร่วมกับสหวิชาชีพ ครอบครัว และตัวผู้รับบริการ นักอรรถบำบัด คืองานที่ให้บริการในด้านการประเมิน วินิจฉัย และฟื้นฟู ปัญหาในด้านภาษาและการพูดของผู้รับบริการ ให้กลับมาใกล้เคียงปกติ หรือตามศักยภาพของปัญหาที่มี เพื่อให้ผู้รับบริการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การตรวจประเมินแบ่งออกเป็น 2 ด้าน 1. ด้านภาษา 2. ด้านการพูด
และนักวิทยาศาสตร์การกีฬา
เป็นการตรวจประเมินความตึงตัวของกล้ามเนื้อ ความยืดหยุ่น ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และความแข็งแรงของระบบหัวใจและปอด การรักษาด้วยการนวด ประยุกต์มาจาก sport massage ซึ่งจุดประสงค์ในการนวดมีทั้งการเพิ่มความผ่อนคลาย ลดอาการปวดตึงกล้ามเนื้อ ลดอาการบวมบริเวณระยางแขนขา
โดยเราจะมุ่งเน้นบำบัดฟื้นฟูด้วยเทคนิคและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับการบริการอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ